ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ ห้า เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในปัจจุบัน ที่ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ ส่งผลให้ราคาสินค้าและค่าครองชีพ ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถเริ่มลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม และมีด้วยกัน เจ็ด ช่องทาง ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานคลังจังหวัด สอง ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สาม สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สี่ สำนักงานเมืองพัทยา ห้า สาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส หก สาขาธนาคารออมสิน เจ็ด สาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน คุณสมบัติและเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ สัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี มีทรัพย์สิน เงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามที่กำหนด ต้องไม่มีบัตรเครดิต มีวงเงินกู้ที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท และหรือวงเงินกู้ยานพาหนะรวมไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท หลังจากลงทะเบียนแล้ว ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ทุกวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และสำหรับงบประมาณที่จะนำมาใส่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลักใหญ่ก็เพื่อให้ประชาชนในระดับฐานราก ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามอัตภาพ โดยเชื่อว่าในปีต่อๆไป เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น มีการจ้างงานเพิ่มขึ้น จำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็จะลดลงตามไปด้วย